ขอแต่งหน้าสักนิดสักหน่อยตาไป มันยังไม่ตื่นเลยอะ
I know
นี่คือเมคอัพไปเดินป่า
that the world is burning, 'cause all I see is smoke. And I know
ทุกคนคลิปนี้นะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ผาโสกนะเพราะว่าเราอยากไปมานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปเนาะก็วันนี้มีโอกาสได้ไปแล้วนะจริงๆนี่ก็ประมาณเกือบปีแล้วมั้งที่เราไม่ได้ทั้งลงคลิปใน YouTube เลยแล้วก็ไม่ได้ไปไหนที่เป็นต่างจังหวัดอะเพราะว่าด้วยสถานการณ์อะเนาะซึ่งตอนนี้เช้ามากเรามาซื้อกาแฟเว้ยแล้วร้านกาแฟยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นดิฉันก็คือต้องทำตัวเองให้ตื่นนี่ก็ประมาณ 6:30 ร้านไหนเขาจะมาเปิดอุ้ยน้องแมวขึ้นรถ <laughs> เอ้ยดูดิก็คือน้องแมวก็คืออยากไปด้วยนะทุกคนซึ่งวันนี้อากาศดีมากขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีไปเที่ยวกัน เย้ไป โอเคทุกคนตอนนี้นะทุกคนเราอยู่ที่ทางขึ้นไปผาโสกนะเป็นจุดสตาร์ทในการเดินอะไรอย่างนี้แต่ว่าก่อนที่จะเดินขึ้นไปเดี๋ยวเราเล่าข้อมูลให้ทุกคนได้ฟังก่อนเนาะเผื่อทุกคนจะมาเหมือนกันจริงๆแล้วขั้นตอนแรกเลยนะคือเข้ามาก็ต้องไปซื้อบัตรเข้าอุทยานแห่งชาติผาแต้มนั่นแหละก็มาซื้อบัตรเข้าในอุทยานก่อนใช่ไหมก็บอกไปจริงๆเขามีเครื่องนะเว้ยแบบไฮเทคมากอะก็แบบกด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 อะไรอย่างนี้ว่าเรามากี่คนเรามาโดยรถอะไรอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพอเราจ่ายเงินเสร็จหรือว่าซื้อบัตรเสร็จอะไรเงี้ยแต่เจ้าหน้าที่ก็จะบอกให้เราขับตรงเข้ามาอีกนะเพื่อที่จะมาขออนุญาตในการเข้าอุทยานเงี้ยคือเราต้องขออนุญาตนะไม่ใช่แบบมาได้เลยอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็จะให้เรากรอกข้อมูลนิดๆหน่อยๆที่เป็นข้อมูลของเราว่ามากี่โมงไปเริ่มจากที่ไหนหรืออะไรเงี้ยพอเราขออนุญาตเสร็จใช่ไหมก็จะเริ่มเป็นขั้นตอนเราแล้วคือเขาจะถามเราว่าเรามายังไงมีไกด์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราไม่เอาไกด์นะโชว์เก่งเนาะไม่เอาไกด์นั่นแหละเราไม่รู้ว่ามันมีกี่เส้นทางในการขึ้นไปผาโสกนะแต่ว่าของเราอ่ะเราจะเดินขึ้นไปเนาะก็จุดสตาร์ทจะอยู่ที่วัดถ้ำแก้วนพรัตน์นะทุกคนก็ขับเข้ามาถ้าคนที่จะเดินเท้าอ่ะส่วนใหญ่นะเห็นเขามาขึ้นที่วัดถ้ำแก้วนพรัตน์เราก็จะทำบ้างนั่นแหละซึ่งตอนนี้เราก็จอดรถอยู่ตรงนี้กำลังจะเดินขึ้นไปตรงนู้นคือมันสูงมากอะทุกคนซึ่งอากาศวันนี้คือร้อนร้อนมากแต่เราก็สู้นะ พอละขึ้นไปข้างบนกัน ทุกคนเราจะเริ่มเดินกันแล้วนะนี่คือต้องใส่หมวกไว้นะเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆเส้นทางในการเดิน นี่นะทุกคนทางเดินขึ้นไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เดินขึ้นไปตาม ถนนแบบนี้ ทุกคนเราต้องเดินไปทางไหนอะตรงนู้นหรือตรงนู้นตรงไหนวะไม่รู้ว่าไม่เคยมาไปเดินไปเรื่อยๆ ทางเดินก็คือนะจ๊ะ ทุกคนคือธรรมชาติมากจริงๆ อากาศก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีก็มีแดด แต่มันก็เย็น มันก็มีความเย็นต้นไม้มันเยอะไง มันก็เลยเย็น ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยอ่ะอู้มีกิ้งกือด้วย มีกิ้งกือ ทุกคนคือระยะทางอ่ะมันประมาณ2กิโลนะแต่ว่าเราใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงในการเดินขึ้นไปเผื่อหลงเผื่ออะไรอย่างนี้ด้วยนะเราว่าเราหลงทางแน่ๆเพราะเราเป็นคนที่ไม่เคยเดินป่านี่คือครั้งแรกในการเดินไม่เคยเลยครั้งแรกแต่อากาศมันก็เย็นๆดีนะต้นไม้มันเยอะแล้วมันแบบเย็นมากโอ้ยวิวระหว่างทางก็คือดีเวอร์มีน้ำตกด้วยอ่ะ ดูดิ น้ำตก ดีอ่ะน้ำตกก็คือนะจ๊ะมีน้ำเยอะนะจ๊ะเพราะช่วงนี้ฤดูฝน <laughs> เดี๋ยวขอนั่งคุยกับทุกคนก่อนได้ไหม อันนี้คือนั่งรายงานสดจากข้างๆหินก้อนใหญ่ก้อนนี้ <laughs> เดินไปนิดนึงอ่ะก็เจอน้ำตกใช่ไหมแล้วก็เดินไปอีกนิดนึงก็เจอน้ำตกคือน้ำตกเยอะมากด้วยความที่แบบน่าจะเป็นช่วงนี้ช่วงฝนตกด้วยมั้งฤดูฝนด้วยมั้งคือแบบมันทำให้เราหายเหนื่อยลงนิดนึงอ่ะเพราะว่าเดินไปแล้วมันก็มีอะไรให้ทำให้ดูมันไม่ใช่แค่เดินขึ้นไปบนเขาเฉยๆไงมันมีแบบเอ้ยน้ำตกอีกแล้วเอ้ยนู่นเอ้ยนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าอากาศร้อนไหมร้อนมากอันนี้คือแบบอาศัยน้องหินก้อนใหญ่นะตอนนี้ขอไปเดินต่อก่อนนะทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าข้างบนเป็นยังไงแล้วก็ตัวเองก็อยากเห็นด้วยเพราะไม่เคยมาผาโสกโอ้โหหน้าขาวมาก ทุกคนคือทางแบบ Amazing มาก โอ้โห ฉันคือบุคคลที่นั่งพักทุกๆ10 นาทีของการเดิน มันเหนื่อยมาก ร้อนมาก เดินมาเรื่อยๆนะ เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเห็น ตรงนี้ ถ้าเห็นต้นไม้ต้นนี้ แสดงว่าเรามาเส้นทางตรงกัน นั่นแหละ ไปฮะ ต้องลอดต้นไม้ต้นนี้ไปเหรอ ทุกคนคือเราต้องลอดตรงนี้ไปใช่ไหม ไปกัน มีแดดมีอะไรก็ไม่รู้ละร้อนมาก มันก็เลยเหนื่อยแล้วก็เลยนั่งพักบ่อยหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้เดินไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนานแล้วอ่ะเป็นปีแล้วมั้งตอนนี้นะทุกคนหลังจากที่พักมาก็คิดว่าน่าจะใกล้จะถึงแล้วแหละมั้งใกล้แล้วแหละเพราะว่ามันอยู่เนินนู้นข้างบนนู้นเรามองขึ้นไปรู้สึกว่ามันสูงมากแต่ไม่รู้ว่าทุกคนมองขึ้นไปสูงเหมือนกันไหม ลองมานั่งอยู่ตรงนี้แบบ ในที่สุดแล้วก็เดินมาจนถึงต้นไม้ที่เป็น signature ที่ทุกคนต้องลอดตรงนี้หรือเปล่าที่เห็นมาเพราะว่าผาโสกน่าจะขึ้นไปนู้นอยู่ตรงนู้นก็น่าจะถึงละ มันเหนื่อยอ่ะงอแงไม่ได้ด้วยนะเพราะตัวเองมาเองด้วยนะไม่มีใครบังคับให้มานะ ไม่รู้เหมือนกันเหนื่อย จะเดินช้า ไม่ต้องบังคับตัวเองให้เดินเร็วขนาดนั้นก็ได้เพราะสุดท้ายมันก็ถึงเหมือนกัน ตอนนี้นะเดินมาน่าจะถึงครึ่งทางแล้วแต่ว่าเหลืออีกเดินบนที่มันเป็นลานอ่ะก่อนจะไปถึงผาโสกประมาณอีกสัก1 กิโลแต่ว่าไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่รู้แค่ว่าต้องเดินอีก1 กิโล ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงทุกคนก็คิดดูว่ามันจะร้อนแค่ไหนคลิปนี้ทุกคนไม่ได้เที่ยวนะทุกคนมาฟังเรานั่งบ่นอีกสักพักแล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไป ก็คือล่าสุดเมื่อกี้บอกคนแล้วนะว่าแบบเฮ้ยเราจะถึงแล้วทุกคนเดินขึ้นไปก็ถึงความจริงยังไม่ถึงจ้าอีก1 กิโลจ้า เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะเรามาถึงที่เสาเฉลียงคู่แล้วตรงนี้นะถ้าเรามาเจอตรงนี้นะทุกคนมันจะเป็นแลนด์มาร์คให้เราเบี่ยงไปทางขวานะคะให้เราเดินไปทางฝั่งขวานะถ้าเจอเสาเฉลียงคู่ตรงเนี้ยนั่นแหละไปกัน ไป ไป เดินไปเดินมาเห็นป้ายแล้วจ้าผาโสกไปทางนู้น ไป ก็สำหรับใครที่ขึ้นมากลัวกังวลว่าไม่มีห้องน้ำมีอยู่นะก็ขึ้นมาเข้าได้ไม่ต้องกังวล โอเคตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วที่ผาโสกเย้อุ้ยวิวสวยมากเลยอะดูดิโอ้โห ตอนนี้ก็คือนั่งคุยกับทุกคนก่อนเพราะว่าหลบแดดด้วยแดดข้างหลังก็คือร้อนเวอร์เรารู้สึกว่าผาโศกตรงนี้ที่เราเดินมาใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนิดนึงสำหรับเราเพราะว่าเราไม่เคยมาแล้วก็อาจจะเจ็บขาหน่อยๆพอมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยธรรมชาติสวยมากเลยอะสำหรับใครที่แบบมาเน้นแบบเฮ้ยถ่ายรูปวันนี้โอเคเลยมันจะมีน้ำตกอะคือแบบน้ำเย็นมากก็คือใครใครเล่นน้ำก็คือเล่นได้นะทุกคนแต่ก็ต้องถามเจ้าหน้าที่ด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบมาแล้วเล่นเลยลองถามดูนิดนึงว่าเอ้ยช่วงนี้เล่นน้ำได้ไหมคะก็เห็นคนเล่นอยู่นะแต่ว่าเราน่าจะไม่เล่นนะเราก็นั่งพักก่อนให้หายเหนื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปดูอ่างจากุชี่ที่เขาบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจากุชี่ที่มาจากธรรมชาติ และตอนนี้เราก็กำลังจะให้ทุกคนได้ดู อ่างจากุชี่ที่มาจากธรรมชาติที่เราพูดถึงอ่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวดูกันนี่เลยจ้านี่ดูดิเห็นไหมอ่ะทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่คนเขาจะเล่นน้ำตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเห็นวิวธรรมชาติสวยๆดูดิสวยมากเลยเราอยากไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเราอยากไปถ่ายรูปอ่ะเราอยากไปนั่งก็ได้อ่ะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะได้ไหมทุกคนรอดูนะเราอยากไปถ่ายตรงนั้นมากเลยอ่ะมันน่าจะเห็นวิวสวยๆ ดูดิสุดยอดไปเลย โอเคนะทุกคนหลังจากที่เราเดินดูน้ำตกเล่นน้ำตกเล่นนิดนึงเรียกว่าไม่ได้เรียกว่าเล่น <laughs> เรียกว่าเอาขาโดนน้ำอย่างนั้นเพราะว่าไม่ได้อยากเล่นอะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับลงไปข้างล่างนะคะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยแหละกลัวมันมืดแล้วเดี๋ยวเดินลงไปก่อน
Shit to the ground.
โอเคทุกคนตอนนี้นะเรากลับลงมาข้างล่างแล้วนะคะเดินทางกลับลงมาอยู่รถแล้วตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะเราอ่ะไม่ได้พักค้างคืนตรงนั้นนะคะไปกลับอีกอย่างตอนขึ้นไปเราใช้เวลา2ชั่วโมงเกือบ3เลยนะเพราะว่าเราไม่ได้จ้างไกด์ก็เดินขึ้นไปเหนื่อยบ้างพักบ้างนั่งพักหลายรอบมากก็เลยใช้เวลานานถ้าใครที่จะมานะทุกคนก็เตรียมตัวมาดีๆนะคะเช่นแบบการแต่งตัวรองเท้าหรือเพราะอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวไงเรื่องรองเท้าอย่างเดียวมันกัดส้นเท้าเรานอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็โอเคเลยลองมาบ้างนะทุกคนถ้าอยากให้ไปที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ กดไลค์ให้ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย